h o t l o อด u u t o o Show ที่เมืองโยโกฮาม่าพามาดูเต่าจอแบ่งคัสตอมยับแบบโซแบบซับของคุณฮิโรยุกิจากสำนักโปรฟิตจากเมืองฮิโรชิม่าระกกันรักกัน,กกนสองคนนี้แหละที่อยู่เบื้องหลังเต่าสุดแสบคันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบัตรเชิญจากแฟลตโฟร์เจแปนและ m ม r d ์ดี้เมเด้วยนะครับ ทำให้เราได้เข้างานก่อนใครไปต่อคิวแรกสินค้า l i เต t ดอ edition ที่มีแต่ในงานนี้เท่านั้นขอบคุณมากตัวสร้งที่ช่วยเกลนน้ำก่าสัมภาษณ์ครับคุณมานิิตสิอิเตอิส่งอ่้อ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 ้

広あのとね、日本の広島のプロフィットっていうショップさんで整備をしてもらったあさっき先ほどこの人もこの車もプロフィットああプロフィットですよね <noise> だからよくよく運転しますか、うん、運転しますあ<ー>これね来年は2025年はドラッグレース行きますああレーシングす ก่อนหน้านี้เราเคยเจอรถคันนี้มาแล้วเพิ่งรู้ว่าเขาเปลี่ยนสีรถมาโอ้ผมคิดว่าว่านใดโมเตอร์สก้าวากนณดาเกะอ่าวากิณวากิณดาเกะใช่วากิณดาเกะโคเนียโคเรียคาราชินจิโอคาราชินจิก่อนหน้านี้เราเคยเจอรถคันนี้ที่งานออเดนส์บัคที่วากายาม่าถึงว่าคุ้นๆคันเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนสีรถนี่เอง ก่อนหน้านี้ที่รถเป็นสีแดงยังไม่ได้ติดตั้งเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบอ๋อันนี้ว่าอาเลนจิบัคเลยสักซินโคลิมาสต้าขโมยมาขโมยเองอ๋อขโมยมาโซเดสสว่านมาหลายรางวันแล้วนะครับ

รเราทำในก <'s> ิจวัตรประจำวันที่วันあ、ังคาร Let's a อันไดรางวัลจาก Let's play Let's play เป็นนิตยาสารเกี่ยวกับรถและการ์ดช,ชื่อดังของญี่ปุ่นต่ำบนท้องฟ้านะครับสเตอร์ลิงจูวิลสเตอร์ลิงว่าあ、ุนเซโอนมตอาแ オリジナルを買って短く小さくしてああ分かりましたお父さんオリジナルは食べたのおしゃれおしゃれですありがとうケーチはナのブランドですかメーターのことメーターメーターはメーターはオートメーターオートメーターコンプウィンドウのはアクリルですか違うコリカボネート โพลิคาร์บอเนตโพลิคาร์บอเนตอากลิร์อยู่เลยเซนเซนแข็งแรกว่าอะเคอร์รี่ดิอะวินด์วินいですโม่อะโพลิคาร์บอเนตกระจข้างและผูช้างหลังโมดิฟายโดยใช้โพลีคาร์บอเนตเพื่อเจาะรูระบายอากาศและ 三番サライウィンドウとフロントウィンドウはガラス純正あ<ー>これは作ったあの、うん、モディファイカスタムねカスタム、はい、エ,アエアを入れるあ<ー>、はい、あ、ちょっと何かクロマットのこと何 cc でしょうか 9です。่109 2 109はい。2109เครื่องโต 2109cc เทอร์โบเทอร์โบเวย์บ้าเร์โบครเครื่องยนต์เทอร์โบเต็มสูบมีระบบใบพัดและเวสเกตเหมือนที่ใช้ในรถฟอร์มูล่าวันเพื่อช่วยควบคุมแรงดันอากาศที่ถูกดันออกจากใบพัดของเทอร์โบ เ 1, oh. 1, 1> oh. ของวันจิทาวน์อ๋อโซโลคังหรือระบายความร้อนออโหฮ่าฮ่าฮสุดโคตเวสต์เกตขับรถบนเวสต์เกตอ๋อเวสต์เกต มัฟฟลเวสตเกตอ๋ออันนี้มัฟฟลอันนี้วเัวเล็กต่อจากเวสเกตตัวใหญ่คือพ่อไอเสียขอบคุณคุณฮิโรยุกิที่บอกเล่าแบ่งปันเรื่องราวของรถที่รักด้วยความกระตือรือร้นรู้สึกได้ถึงความสุขและแรงบันดาลใจที่ส่งต่อมาให้พวกเราเลยครับสุวารชีกเวกสตอรี่ใช่ไหมไล่ใหม่ล่าสุดแบโอเค เฮ้ยคุณบอลนีคุณบอคุณโยโกทานิจากไซโปรเจกต์ครับการออกเดินทางทำให้เราได้พบเจอเรื่องราวใหม่ๆติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราโฟล์กสตอรี่ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับจิไคโนทะบิโอซุสึเมะมาโชโกชิโจอิจาระคิอริกโตโกไซมาชิตะรอชมกันนะครับว่าในงานจะมีอะไรเท่ๆให้น่าติดตามอีก